ลุยผ่านเลน เดินทางข้ามโขงสู่สปป.ลาวอีกครั้ง โดยจุดหมายของเราในครั้งนี้ คือเมืองโบราณวัดพู เศรษฐปุระลึงคบรรพต เมืองหลวงแห่งอาณาจักรเจนละในอดีตครับ วัดพูในปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของสปป.ลาว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กล่าวกันว่า ปราสาทวัดพูเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทหิน ที่พบในประเทศไทย ประเทศกัมพูชา และประเทศลาว ติดตามไปพร้อมกันครับ ปราสาทวัดพูอยู่ห่างจากเมืองเก่าจำปาสักประมาณ หก กิโลเมตร เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ ในเวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันครับ ชาวต่างชาติต้องจ่ายค่าเข้าชม เจ็ดหมื่นสองพัน กีบ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทย หนึ่งร้อย บาทครับ ปราสาทวัดพูเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะ ตั้งอยู่บนเนินเขาที่เรียกกันว่าภูเก้า โดยอิงคติความเชื่อว่าภูเขาที่มียอดสูง คือเขาพระสุเมน เป็นที่สถิตของพระศิวะ ปราสาทวัดพูสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นักวิชาการได้ให้ความเห็นว่าเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเจนละ ในสมัยพระเจ้ามหินทรวรมัน และเป็นต้นแบบในการก่อสร้างเทวสถาน เช่น ปราสาทพระวิหาร และปราสาทพนมรุ้ง เชื่อว่าเจ้าผู้ปกครองนครสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์เดียวกัน เมื่อเราเดินผ่านเสานางเลียง เราจะพบปราสาทพลับพลา หลังใหญ่จำนวนสองหลัง องค์ประกอบของปราสาทแห่งนี้ แม้จะพังทลายไปตามกาลเวลา แต่เรายังพบร่องรอยของความยิ่งใหญ่ ตามเส้นทางที่เราเดินครับ นายทวารบาลสูงใหญ่ มือขวาถือกระบอง มือซ้ายแนบอก เหมือนบอกว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ห้ามผู้ใดมาทำการอันไม่สมควร และขอนอบน้อมต่อผู้มาเยือนที่มีใจบริสุทธิ์ ใกล้กันนี้ เรายังพบรูปสลักนายทวารบาลที่หักพังเสียหายอยู่หลายตน ปราสาทวัดพูเป็นปราสาทที่ได้รับการยอมรับว่ามีรูปสลักหินที่งดงามอย่างยิ่ง นั่นแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่าง ชั้นสูงในยุคโบราณ ข้างในองค์ปราสาทประธาน เราพบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นศิลปะแบบลาวล้านช้าง ประดิษฐาน แทนที่แท่นศิวลึงที่เคยเป็นศูนย์กลางหลักของสถานที่แห่งนี้ และนี่เองทำให้เราเข้าใจได้ ในคติความเชื่อที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย จากศาสนาพราหมณ์สู่พุทธศาสนาในปัจจุบัน
วัดพูนั้นมีนัยสำคัญสามประการเดี๋ยวผมจะเล่าให้อาจารย์วรวิทย์กับท่านผู้ชมฟังว่าประการที่หนึ่งครับวัดพูเนี่ยเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่กว่านครวัดนครธมเก่าแก่กว่าอาณาจักรขอมตอนนั้นขอมยังไม่เกิด
ครับผม
บรรพชนเหล่านั้นเนี่ย นักโบราณคดีให้ชื่อท่านว่าอาณาจักรเจนละ เจนละก็มีสองที่ครับคือเจนละบกเนี่ยอยู่ทางที่ราบสูงแล้วก็เจนละน้ำอยู่ติดกับไปฝั่งทะเล แต่ต่อมาเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่สองท่านรวบรวมทั้งสองเจนละเข้าด้วยกันแล้วก็ประกาศให้เป็นอาณาจักรขอม นั้นอันนี้ประการที่หนึ่งนะว่าเจนละนั้นเกิดก่อนขอมปราสาทที่ร่วมสมัยกับวัดพูเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีครับชื่อว่าปราสาทภูมิโปน เป็นปราสาทที่สร้างด้วยวัสดุอิฐเผาครับประการที่สองครับ เราจะพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างวัดพูนั้นก็มาเหมือนเขาพระวิหารครับทางเดินขึ้นก็ต้องเดินขึ้นตาม slope แต่พอถึงที่เป็นองค์ปราสาทหรือเป็นโคปุระก็ต้องมีการตัด cut and fill ตัด slope เพื่อจะสร้างปราสาท ตรงยอดเลยที่เป็นองค์ปราสาทเอ่อเป็นปราสาทปรางเนี่ย ก็จะต้องมีการตัด slope เพื่อให้เป็นแนวระนาบและสร้างองค์ปราสาทแต่ข้างหลังของวัดพูเนี่ยน่าสนใจครับเขามีการสลักเข้าไปในก้อนหินเนี่ยมีทั้งพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อยู่ข้างดังนั้นก็แสดงว่า บรรพชนในยุคนั้นเนี่ยนับถือทั้งสามเทพเจ้าแล้วก็มีศิลปกรรมที่สวยงามอีกอันหนึ่งครับอยู่ตรงทับหลังเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสวยงามมากครับ ถ้าท่านขึ้นไปชมเนี่ยกรุณาดูที่ทับหลังนะจะเห็น ประการที่สามครับวัดพูนั้นเป็นโบราณสถานที่ได้รับการ renovate ก็คือสร้างต่อเติมในยุคต่อๆมาโดยอาณาจักรขอมเนี่ยเกิดแล้วนะอาณาจักรขอมเนี่ยก็ไปต่อเติมปราสาทวัดพูเห็นได้ชัดเจนครับการต่อเติมเนี่ยเขาใช้หินเข้าไปสร้างปราสาทอีกหลังหนึ่งมาต่อ คราวนี้ ในทาง กายภาพหรือวิชาฟิสิกส์เนี่ย ถ้าอาจารย์วรวิทย์ใช้วัสดุก่อสร้างคนละชนิด มาต่อกันเนี่ย นานๆไปเนี่ย
มันไม่เข้ากัน
มัน มันไม่เข้ากัน หักครึ่งเห็นชัดเจน
ครับ
ถ้าท่านไปที่ปราสาทวัดพูท่านจะเห็นชัดเจนครับว่า ตรงปราสาทหลังใหม่ที่ทำด้วยหินกับปราสาทองค์เดิมที่เป็นอิฐเผาเนี่ย แยกจากกันเป็นรอยแครกเห็นได้ชัดครับแล้วก็สามารถซ่อมได้ไหมซ่อมยากเพราะว่า โอ้อาจจะต้องเอาใช้ไฮดรอลิกไปดี ยุ่งยุ่งยากมากเลยต้องปล่อยไว้อย่างนั้นเห็นไหมครับว่าการเสริมเติมแต่ง โบราณสถานด้วยวัสดุคนละชนิดเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันจะจับตัวยากแล้วที่วัดพูยังมีอีกที่หนึ่งครับทางด้านทิศ ใต้นะ ท่านจะเห็นพิธีกวนน้ำอมฤตเหมือนกันครับ เป็นสลักอยู่ที่ทับหลัง นั้นสรุปได้ว่าวัดพูนั้นสร้างเพื่อตอบสนอง ศาสนาฮินดูแล้วก็มีบาลายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างวัดพูอยู่บนภูเขาครับ
ครับ
บาลายนั้นเป็นบาลายสองอันตีคู่กันครับ อยู่ทางท่านทิศตะวันออกมองลงมาจากองค์ปราสาทเนี่ยก็จะเห็น บาลายสองอันนั้นแล้วถ้าเกิดเอารถยนต์ไปจอดที่บาลายนะแล้วมองกลับขึ้นมาคือต้องมองกลับขึ้นมาไกลๆ ภูเขาที่สร้างวัดพูเนี่ยรูปร่างเหมือนเขาพระสุเมนครับ เขาเลือกเขาเลือกภูเขาหลังนี้ภูเขาแถวนั้นเนี่ยมีต้องเยอะต้องแยะ
ไม่ยอมเอา
ไม่เลือก
อืม
ก็มาเลือกที่เหมือนเขาพระสุเมน เห็นไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับปราสาทวัดพูนั้น มีการเลือก ยอดภูเขาที่รูปร่างเหมือนเขาพระสุเมนเพื่อให้เกิดความขลังความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการสร้างตั้งแต่ยุคก่อนที่จะอาณาจักรขอมจะเกิดแล้วก็ใช้อิฐอิฐเผาเป็นเป็นเป็นวัสดุหลักนะส่วนหินทรายนั้นอยู่ที่ขอบประตูกับที่เป็นรูปเคารพต่างๆต่อมาก็มีการเสริมเติมแต่งเอาหินเข้ามา วัสดุคนละชนิดก็จับตัวกันไม่สนิทแต่อย่างไรก็ตามครับวัดพูยังมีเรื่องเล่าอีกครับเอ่อเรื่องของผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเหมือนกับพระธาตุนารายณ์เจงเวง
กับภูเพก
กับปราสาทภูเพก จริงๆนิทานเรื่องนี้นะผมพบแล้วเนี่ยสี่แห่งด้วยกันครับแห่งหนึ่งที่ปราสาทภูเพกกับพระนารายณ์ปราสาทนารายณ์เจงเวงนะ อ่ะ
กัน
แห่งที่สองก็คือวัดพูกับพระธาตุพนมครับ
ครับ
ถ้าไปถามคนท้องถิ่นที่เป็นประเทศลาวในปัจจุบันเนี่ยคนจำปาสัก ท่านเหล่านั้นเรียกพระธาตุพนมว่าพระธาตุปะนม
พระนม
ทำไมคำนี้เกิดขึ้น เขาเขาเล่าเป็นตำนานครับหรือเป็นนิทานว่าช่างที่มาก่อสร้างปราสาทวัดพูเนี่ยได้ข่าวว่ามีผู้หญิงเปลือยอกเนี่ยไปก่อสร้างปราสาทอยู่ทางริมแม่น้ำโขงอีกอีกมุมหนึ่ง ทั้งหมดก็เลยแห่ไปดู
อืม
วัดพูก็เลยถูกทิ้งร้าง ไม่เสร็จก็เลยผู้หญิงชนะผู้ชายเขาแข่งกันผู้หญิงเขาชนะ
ใช่
อีกที่หนึ่งให้อาจารย์วรวิทย์เดาครับว่าอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่ได้อยู่อีสานเหนือนะอยู่อีสานกลาง
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายแข่งกันเหมือนกันอ่ะอยู่ตรงไหนครับ
อยู่แถวโคราชใช่ไหมครับ
แถวโคราชครับ เป็นปราสาทพิมายแข่งกับปราสาทพนมวัน
ครับผม
พิมายนะผู้หญิงสร้างครับ
อืม
ส่วนพนมวันนั้นผู้ชายสร้าง ทั้งสามแห่งเนี่ยอยู่ในบันทึกของนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าแอนเตียนอโมนิเย
อืม
ท่านแอนเตียนอโมนิเยมาที่ภาคอีสานเนี่ยก่อนกรมพระยาดำรงจะเสด็จประมาณสัก สามสี่ ปี เอ่อผมจำคริสตศักราชจำพศไม่ได้นะแต่เอาว่า ท่านอโมนิเยเนี่ยมาที่นี่ก่อนที่กรมพระยาดำรงจะเสด็จมาตรวจราชการแล้วอโมนิเยเนี่ยก็ทำบันทึกไว้เป็นภาษาฝรั่งเศส กล่าวถึงจังหวัดสกลนครบอกว่าสกลนครเนี่ย มีประชากรประมาณสามร้อยครัวเรือนมีพระธาตุเชียงชุมแล้วก็กล่าวถึงนิทานเรื่องนี้ครับยกมาสามเรื่องก็คือ พิมายกับปราสาทพนมวันวัดภูกับพระธาตุพนมแล้วก็ปราสาทภูเพกกับปราสาทนารายณ์เจงเวง เรื่องนิทานนี้ยังพบอีกครับที่กัมพูชา ผมทราบจากนักเรียนทุนที่เป็นลูกศิษย์ผมที่มาเรียนอยู่ที่ราชภัฏสกลนครนะ
ครับ
ตอนนี้เขาเรียนปริญญาโทอยู่ที่ เอ ไอ ที เขาเขายืนยันครับว่าที่กรุงพนมเปญก็มีเหมือนกัน เป็นสร้างวัดแข่งกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ดังนั้นนิทานเรื่องผู้หญิงแข่งกับผู้ชายเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะสกลนครมีที่วัดภูก็มีมีที่โคราชก็มีมีที่พนมเปญก็มีแล้วอาจจะมีที่อื่นอีกที่เรายังค้นไม่พบ นั้นโดยสรุปครับปราสาทวัดภูก็มีนัยยะอย่างที่ผมว่าก็คือเป็นโบราณสถานสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นสิริมงคลเพื่อประกอบพิธีกรรมตั้งแต่ยุคของอาณาจักรเจนละจนมาถึงอาณาจักรอาณาจักรขอมและจนทุกวันนี้ชาวลาวนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างๆก็ยังไปเที่ยวชมวัดภูอยู่เป็นประจำผมก็ไปตรงนั้นเนี่ยสามหรือสี่ครั้งแล้วนะ ก็ต้องนั่งรถยนต์ไป เดินขึ้นสะดวกครับแล้ววัดภูเนี่ยยังมีเสน่ห์ตรงที่ว่าสถาปัตยกรรมของเขานั้นเนี่ยส่อให้เห็นความเชื่อ อันแรงกล้าของบรรพชนในยุคนั้นที่เชื่อเทพหลายองค์ที่เขาเรียกว่าโพลีกอตก็คือ ศาสนาฮินดูเนี่ยมิได้มีเทพองค์เดียวนะมีเทพหลายองค์มีทั้งพระศิวะมีทั้งพระนารายณ์พระพรหมแล้วยังมีพระอินทร์
พระอินทร์ก็มี
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
พระวิษณุ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณตกมาถึงประเทศไทยเลยไปเป็นตราของกรุงเทพมหานคร นั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับ
เมื่อเราเดินวนไปทางทิศเหนือ เราจะพบรูปสลักช้างที่อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งนี่อาจคือความเชื่อในเรื่องของสัตว์ที่มีพละกำลังอำนาจและเป็นพาหนะของเทพเจ้า ใกล้กันปรากฏเป็นรูปสลักจระเข้ขนาดใหญ่ มีนักวิชาการหลายท่านสันนิษฐานว่า นี่อาจคือสถานที่บูชายัญมนุษย์ ปราสาทวัดพู ยังคงตั้งเด่นเป็นสง่า ท้าทายมิติของกาลเวลาต่อไป สถานที่แห่งนี้ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านอารยธรรมได้อย่างชัดเจน ปราสาทวัดพูเป็นมรดกของมนุษยชาติ เป็นมรดกของโลก ปราสาทวัดพูจะมีการจัดประเพณีไหว้ปราสาทวัดพูเป็นประจำทุกปีครับ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนสาม ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ของคนลาว การเดินทางมาปราสาทวัดพู สะดวกสบายครับ เหมาะแก่การมาเยี่ยมเยือนสักครั้ง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลครับ ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีต เพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ